สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอย vip นะครับ ฮานอย vip ของวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีนะครับสีส้มๆสีส้มๆนำโชคให้ทุกๆท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปเลยนะครับขอให้ทุกท่านเฮงๆสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในคลิปต่างๆนะครับเพราะว่าช่อง vip tammada จะมาลงให้วันละ4คลิปเลยนะครับวันละ4คลิปเลยนะ วันละ4คลิปก็คลิปแรกก็คือฮานอยเฉพาะกิจออก4โมงเย็นคลิปที่2ก็คือฮานอย พิเศษออก5โมงเย็นคลิปที่3ก็คือฮานอยปกติออก6โมงเย็นแล้วก็อันนี้คือฮานอย VIP ออก1ทุ่มนะครับอยากมาลงให้ทุกวันทุกวันนะครับกดติดตามไว้เลยนะครับกันพลาดนะส่วนใครที่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง vip tammada นะครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะ วันนี้มีเลขอะไรบ้างมาลุ้นๆกันนะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ9 กุมภาพันธ์ 2566 ฮานอย VIP เด่น 012 นะครับเน้นที่ 1 กับ 2 0 คือตัวรองนะครับ 1 3 3 1 1 4 4 1 1 5 5 1 1 6 6 1 1 7 7 1 1 พอแล้ว2 3 3 2 2 4 4 2 2 5 5 2 2 6 6 2 2 7 7 2พอแล้วนะประมาณนี้ส่วน0คือตัวรองนะใครชอบก็จัดไปใครไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับหรือจะรูด1กับ2เลยก็ได้นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามด้วยนะครับขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านเฮงๆ1ทุ่มนะครับได้เฮได้กรีดกันนะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ